สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Healing Tarot by Chuleekorn นะคะ วันนี้หัวข้อที่แม่หมอจะมาอ่านคลิปในวันนี้ก็คือสัญญาณเตือนจากจักรวาลนะคะ จักรวาลอยากที่จะเตือนหรือส่งสัญญาณใดเพื่อเตือนคุณในช่วงนี้นะคะ มาให้ไพ่ของแม่หมอสำหรับนี้ช่วยบอกสัญญาณนั้นนะคะ ก่อนอื่นแม่หมอขอเช็คพลังงานของคนที่เข้ามาชมคลิปนี้ก่อนนะคะ ว่าคลิปนี้เป็นของคุณ ถ้าคุณรู้สึกอึดอัดใจ คุณรู้สึกไม่ใช่ คุณรู้สึกไม่พอใจในตัวแม่หมอแสดงว่าพลังงานนั้นไม่ใช่ของคุณนะคะ แต่ถ้าคุณรู้สึกว่าโล่งใจเบาสบายใจนั่นคือพลังงานของคุณ ขออนุญาตครูบาอาจารย์และสิ่งศักดิ์สิทธิ์ของคนที่เข้ามาชมคลิปนี้นะคะ ขอเช็คพลังงานของพวกคุณก่อน สี่ไม้แล้วก็ราชินีถือเหรียญ ตอนนี้คุณหนักแน่นแล้วก็มั่นคงมากเลยนะ ไม่ว่าจะเป็นสภาวะทางด้านอารมณ์จิตใจหรือสถานการณ์รอบด้านเลย ทั้งฐานะ การงานการเงิน คุณรู้สึกโอเคกับการใช้ชีวิตมากขึ้นในตอนนี้ รู้สึกมีความมั่นคงแล้วก็สบายใจมากขึ้นนะคะ พลังงานแรกนะคะ แล้วก็มาดูสักสามใบ ขยายพลังงานของคุณนะคะ สองถ้วย สี่ถ้วย แล้วก็แปดเหรียญ พลังงานเพิ่มเติมเลยก็คือคุณคุณโอเคมีความสุขดีมีครอบครัวอบอุ่นมีคนรักอะไรอย่างเงี้ยแต่มันมีมันเหมือนมีความรู้สึกที่ไม่ตอบโจทย์อะความรู้สึกเบื่อความรู้สึกว่ามันทุกอย่างมันก็ดูโอเคนะการเงินการงานคนรักคนในครอบครัวอะไรมันก็ดูโอเคแต่มันขาดอะไรไปสักอย่างอะรู้สึกเบื่อกับสภาวะที่มันเป็นอยู่อะคุณบอกว่าคุณไม่ได้เดือดร้อนในด้านการเงินนะในตอนนี้คุณไม่ได้เดือดร้อนในด้านการงานแล้วก็ไม่ได้จะต้องการความรู้สึกจากคนรักอะไรอย่างเงี้ยไม่ได้ต้องการอะไรแบบนั้นคือคนรักก็โอเค support ดีอะไรดีอะแต่ทำไมคุณรู้สึกไม่เติมเต็มคุณรู้สึกไม่เติมเต็มหรือถ้าบางคนมีคนรักคุณก็รู้สึกไม่พอใจกับคนรักอยู่ในตอนนี้รู้สึกเบื่อกับคนรักก็เป็นไปได้นะคะขอขยายอีกสักหนึ่งใบสิ The Tower ห้าไม้สี่เหรียญถ้าเกี่ยวกับพลังงานของคุณคนที่เบื่อคนรักมากๆเลยอยากจะเลิกอยากทะเลาะกันอะไรอย่างเงี้ยพูดง่ายๆทะเลาะกันทะเลาะกันในเรื่องอะไรก็ตามนะทุกอย่างมันดูโอเคหมดนั่นแหละแต่แต่มันติดกับติดปัญหากับคนรักมีปากเสียงกันทะเลาะกันจนทำให้รู้สึกเบื่อนี่คือพลังงานของคุณนะถ้าเป็นเกี่ยวกับกรณีคนรักก็เด่นชัดมากๆนะเปอร์เซ็นต์ค่อนข้างเยอะนะคะเยอะทีเดียวเลยสำหรับกรณีคนรักถ้าใช่ถ้าตรงพลังงานของคุณเราก็ไปดูกันว่าสัญญาณใดที่จักรวาลอยากจะส่งถึงคุณสัญญาณเตือนในเรื่องใดนะคะแต่ถ้าแม่หมอจะอ่านถ้าไม่ใช่เกี่ยวกับคนรักก็ ถ้าไม่ใช่เกี่ยวกับคนรักก็ไม่น่าจะมีกรณีอื่นนะ แม่หมอก็พยายามที่จะแบบ ลองดูให้คุณซิว่าเกี่ยวกับคนรักไหมดูแล้วมันก็ออกมาในลักษณะเนี้ย เบื่อที่จะทะเลาะกับคนในครอบครัวคนที่คุณรักอ่ะ อยากจะเก็บตัวอยู่คนเดียว อยากจะหาเงินคนเดียว อะไรแบบเนี้ย นี่คือพลังงานของคุณนะ โอเค มาดูกันต่อว่า ในพลังงานคร่าวๆนะคะ ของคนที่เข้ามาชมคลิปนี้ สัญญาณใดที่จักรวาลส่งมาให้กับคุณ สัญญาณเตือนใดคะ สัญญาณใดที่คุณรับรู้ได้ หรือแม้กระทั่งคุณยังรับรู้ไม่ได้ ก็ขอให้บอกสถานการณ์นั้นนะคะ ขอให้จักรวาลช่วยส่งสัญญาณให้กับแม่หมอได้รู้ ว่าจักรวาลอยากที่จะเตือนเรื่องใดให้กับคนที่เข้ามาชมคลิปนี้ The Emperor แล้วก็หกไม้ แปดถ้วย Hierophant The Fool สัญญาณ มันเป็นสัญญาณที่ดีทั้งนั้นเลยนะ แต่ทำไมพลังงานของคุณรู้สึกเบื่อตอนแรกเนาะ แต่จักรวาลอยากจะบอก อยากจะเตือนกับคุณเลยว่า คุณกำลังจะได้เจอความมั่นคงในชีวิต คุณกำลังจะได้เจอสภาวะความสมบูรณ์แบบ ในชีวิตของคุณ คุณกำลังจะได้เจออิสรภาพ ที่แท้จริง คุณกำลังจะได้หลุดพ้น จากสถานการณ์ที่มันไม่ใช่เส้นทางของคุณ มันไม่ใช่สภาวะที่คุณจะต้องเผชิญ คุณกำลังหันหน้าเข้าสู่สภาวะความเป็นตัวตนของคุณมากที่สุด จักรวาลจะส่งสัญญาณมาบอกว่า คุณกำลังจะได้เป็นอิสรภาพอะ จากความรู้สึกแย่ๆ ที่คุณที่มันนอนเนื่องมาเนิ่นนาน สถานการณ์แย่ๆ สถานที่ที่ มันไม่เอื้ออำนวย ถึงแม้จะอยู่ได้โดยที่ไม่เดือดร้อน แต่ จักรวาลอยากจะบอกว่า คุณ มีดีกว่านั้น พลังงานของคุณ สูงกว่านั้น ถ้าเกี่ยวกับความถี่ที่คุณพัฒนาตัวเองขึ้น การอัปเกรดตัวเอง อัปเกรดความถี่ของตัวเองสูงขึ้น ความรู้ความฉลาด ทัศนคติที่ ที่อยู่ในมิติที่สูงขึ้นเนี่ย เมื่อไหร่ สถานการณ์รอบตัว สภาวะรอบข้าง แม้กระทั่งบุคคล รอบตัว ที่ไม่เอื้ออำนวยต่อประโยชน์ในการเดินเส้นทางในชีวิตจะถูกตัดออก โดยที่คุณสามารถตัดได้ง่ายๆ คุณสามารถหันหลังให้กับพลังงานเหล่านั้นได้ง่ายๆ ความรู้ความสามารถที่คุณเล่าเรียนมา จะมาใช้ให้เกิดประโยชน์ ความรู้ที่คุณเรียนมาจะสร้างอิสรภาพทางด้านจิตใจให้กับคุณ อิสรภาพในการใช้ชีวิตกำลังจะบังเกิดกับคุณ คุณจะรู้สึกปลอดโปร่ง คุณจะรู้สึกเบาสบาย คุณจะรู้สึกว่าคุณเอาชนะกับอุปสรรคได้ด้วยตัวของคุณเอง คุณจะรู้สึกว่าคุณอยู่ได้ด้วยตัวเอง คุณจะรู้สึกว่าคุณเข้มแข็งมากพอ แล้ววันหนึ่งที่จุดที่คุณไม่มีคนเหล่านี้สถานที่เหล่านี้ หรือวงโคจรเก่าๆนี้ รู้สึกว่าคุณเติมเต็มชีวิตได้มากขึ้น ถ้าคุณหันหลังให้กับสถานการณ์แย่ๆมาแล้ว หรือสภาวะหรือที่ทำงานหรือที่ใดสถานที่ใดอ่ะที่คุณออกมาจากจุดๆนั้นแล้วเนี่ย คุณรู้สึกว่าตัวเองมี power มากขึ้น กล้าตัดสินใจอะไรทุกอย่างได้มากขึ้น ภาระน้อยลง แต่เอ่อสิ่งดีๆเข้ามามากขึ้น แม้กระทั่งรายรายได้เข้ามามากขึ้น นั่นแหละคือจักรวาลจะส่งสัญญาณว่า นี่แหละคือเส้นทางของคุณ นั่นแหละคือสิ่งที่คุณทำถูกต้องแล้ว ฟังอีกครั้งนะคะ ถ้าคุณรู้สึกว่าคุณออกมาจากจุดจุดนั้น แล้วคุณดูมีอำนาจมากขึ้นในตัวเอง คุณดูกล้าคิดกล้าตัดสินใจในการใช้ชีวิตของตัวเอง คุณมีภาระน้อยลง คุณมีรายได้มากขึ้น สิ่งดีๆเกิดขึ้นในชีวิตของคุณมากขึ้น คุณมีอิสรภาพในการใช้ชีวิต คุณมีอิสรภาพในการพูด คุณมีอิสรภาพในการแสดงความคิด คุณมีอิสรภาพในการส่งต่อความรู้สึกดีๆของคุณ นั่นคือเส้นทาง นั่นคือสัญญาณที่บ่งบอกว่า ตัวคุณกำลังเดินสู่เส้นทางที่เหมือนเป็นจุดประสงค์ที่คุณลงมาใช้ชีวิตบนโลกใบนี้ นี่คือสัญญาณที่จักรวาลอยากจะบอกกับคุณ คุณจะเลิกโฟกัสที่พลังงานแย่ๆ กลุ่มคนแย่ๆ ถึงแม้เขาจะดูไม่ได้แย่ซะเต็มที่หรอก มันไม่ใช่ แต่มันเป็นความ toxic ที่คุณแบกรับมาตลอดอะ มันไม่ มันไม่ลิงก์กันแล้ว มันไม่คลิกกันแล้วกับพลังงานของคุณอะ จักรวาลก็จะตัดคนกลุ่มนั้นออก โดยที่คุณไม่ได้รู้สึกเสียใจ คุณไม่ได้รู้สึกฟูมฟาย นี่คือสัญญาณนะ แต่ถ้าคุณออกมาจากจุดจุดนั้นเมื่อไหร่แล้วคุณฟูมฟาย คุณเสียใจ คุณเศร้า คุณไม่น่ามาเลย คุณอะไรอย่างเงี้ย แสดงว่าคุณก็ยังไม่ได้เดินบนเส้นทาง ที่ใช่ของคุณ นี่คือสัญญาณที่จักรวาลออกมาเตือนว่าถ้าคุณอยู่ในเคสนี้กรณีนี้ใช่ละ คุณกำลังเดินมาถูกทางนะคะ แล้วก็ให้จักรวาลช่วยบอกอะไรเพิ่มเติมกับคุณนะคะ ราชินีถือถ้วย The Chariot เก้าดาบ สิบเหรียญ สิบไม้ จักรวาลอยากจะบอกอะไรเพิ่มเติมคะ จักรวาลอยากจะบอกว่า Temperance จักรวาลอยากจะบอกว่าจะต้องมีการปรับนะ กับสภาวะที่มันเปลี่ยนใหม่ ถ้าคุณได้เปลี่ยนแปลง ถ้าจักรวาลส่งสัญญาณมาแล้ว แล้วคุณรับรู้ได้ถึงสัญญาณนั้น คุณเข้าใจทุกอย่าง คุณมีความสุขมากขึ้น คุณเข้าใจคนอื่นมากขึ้น คุณผ่านบททดสอบความรู้สึกในตัวเอง ก็คือการที่เราไม่ไปตัดสินคนอื่น เขาเป็นแบบนั้นเพราะเขามีความคิดแบบนั้น เขามีความถี่แบบนั้น เราตัดสิน เราตัดสินเขาไม่ได้จริงๆ ถ้าตัดสินไม่ได้ก็ต้องวาง ถ้าไม่วางก็ต้องปล่อย มีอยู่ในลักษณะนั้น แล้วก็ move ตัวเองไปข้างหน้า พุ่งทะยานไปสู่ความสำเร็จ ไม่ต้องไปกังวล ไม่ต้องไปเครียดกับสิ่งที่มันผ่านมาแล้ว ไม่ต้องไปกังวล ไม่ต้องไปเครียดกับอดีต อดีตมันคืออดีต เดี๋ยววันหนึ่งคุณก็ลืม ในวันนี้คุณอาจจะคิดว่าคุณไม่ลืม แต่วันหนึ่งคุณลืมแน่นอน คุณลืมในที่นี้ คุณอาจจะจำความจำเป็นความทรงจำสถานการณ์ตอนตอนนั้นได้ แต่ความรู้สึกที่คุณอยู่ในช่วงนี้มันมันจะจำความรู้สึกนั้นไม่ได้แล้ว เราจะแค่รู้สึกว่าเสียใจเศร้าใจ ทุกข์ใจน้ำตาไหล แต่แต่ฟีลของความรู้สึกนั้นน่ะ มันไม่ได้มากลืนกินตัวตนของคุณแล้ว มันจะถูกล้างออกไปหมด ถ้าวันนี้คุณยังเครียด วันนี้คุณยังมีความวิตกกังวลอยู่กับเรื่องที่ผ่านมา หรือแม้กับอนาคต คุณอาจจะกังวลกับอดีต หรือพะวงถึงอนาคตอะไรอย่างเงี้ย ไม่ต้อง ไม่ต้อง ไม่ต้องวิตกกังวล สิ่งที่จะทำได้ดีที่สุดก็คือใช้หลักธรรมคำสอน ใช้สัจธรรมความเป็นจริงบนโลกมนุษย์ใบนี้ ใช้ความเข้าอกเข้าใจ Hierophant สิบเหรียญ นั่นคือจุดที่จะทำให้คุณมีความมั่นคง คุณจะต้องขับเคลื่อนชีวิตนี้ไปด้วยสติปัญญาความรู้ความถูกต้อง ความใจดีความมีเมตตา ศีลธรรมอันดีงาม Hierophant ก็คือเป็นไพ่พระ ไพ่พระก็คือคุณจะต้องขับเคลื่อนตัวเองด้วยความถูกต้องทางด้านหลักธรรมความเป็นจริง ถ้าบางคนนับถือพุทธก็เอาหลักหลักพุทธเนี่ยศีลห้าเป็นตัวขับเคลื่อน ไม่ว่าคุณจะทำอะไรในชีวิต ถ้ามันอยู่บนพื้นฐานของคุณการที่คุณไม่ได้ไปผิดศีลห้าเนี่ย คุณดำเนินชีวิตไปได้เลย ทุกอย่างจะเป็นปึกแผ่น ทุกอย่างจะมีความมั่นคง ความสุขจะบังเกิดขึ้นกับคุณ ความทุกข์จะไม่เกิด อันนี้ตามหลักพุทธ แต่ถ้าตามหลักของจักรวาล ก็คือความเป็นจริง โลกแห่งความเป็นจริง กฎของจักรวาล กฎของจักรวาล หรือจะเรียกอีกอย่างว่ากฎแห่งแรงดึงดูด คุณทำสิ่งใด คุณได้สิ่งนั้น คุณทำไม่ดี คุณก็ได้สิ่งที่ไม่ดี คุณทำสิ่งดีคุณก็ได้สิ่งที่ดี คุณคิดดีคุณได้ดี เกิดจากความถี่ เกิดจากความคิด เกิดจากทัศนคติ นั่นคือกฎของจักรวาล แต่บางคนไม่เข้าใจ ความดีคืออะไรก็ยังไม่รู้ ในที่นี้แม่หมอไม่ได้ว่าบอกว่าคนเราจะไม่รู้ถึงความดีความไม่ดีนะ บางทีไอ้ดีมันก็ดีของเราอะ แต่มันไม่ดีของคนอื่น อะไรแบบนี้ใช่ไหม ดังนั้นแม่หมอจึงสอนเสมอตั้งแต่ เริ่มทำคลิปใหม่ๆแล้วว่าศีลห้าเป็นตัววัดค่าความดี มันเป็นเกราะป้องกันอะเอาง่ายๆมันเป็นเกราะป้องกัน ถ้าวันหนึ่งอะเรายังเรายังไม่รู้ว่าชีวิตจะเป็นยังไงนะ เอาศีลห้าขึ้นมา วัด ว่าหนึ่งเรา เราผิดไหม ข้อหนึ่งเราผิดไหม ข้อสองเราผิดไหม ข้อสามเราผิดไหม ข้อสี่เราผิดไหม ข้อห้าเราผิดไหม ถ้าเราไม่ผิดพวกนี้นะ ห้าข้อนี่นะ คุณดำเนินชีวิตไปด้วยอิสรภาพได้เลย ชีวิตของคุณจะดำเนินไปด้วยแบบมันมีแต่ความมั่งคั่ง มันอยู่บนเส้นทางนั้นแล้ว มันอยู่บนเส้นทางของการสร้างความถี่ และถ้าบางคนที่ไม่ได้นับถือพุทธไม่ได้อยู่ในศีลห้านะ ถ้าคุณมีการอัปเกรดตัวเองโดยโดยโดยพื้นฐานดั้งเดิมของคุณให้มีความถี่ที่สูงขึ้นน่ะ คุณจะไปอยู่ในศีล ศีลจะอยู่กับเนื้อกับตัวคุณโดยที่คุณไม่ได้ถือเลยก็ได้ ศีลเป็นเคสสำหรับที่เรายังสับสนอยู่ แต่สำหรับคนที่มีความถี่สูงแล้วเนี่ย คุณเชื่อไหมหมอคุณทำความไม่ดีไม่ได้อะ โดยที่ไม่ไม่รู้หรอกว่าศีลมันมีกี่ข้อ แล้วไม่รู้หรอกว่าศีลควรถือแบบไหนอะไรยังไง แต่คุณจะมีครบทั้งหมด คุณจะทำความไม่ดีไม่ได้ คุณจะทำความเดือดร้อนให้คนอื่นไม่ได้ คุณจะทำความเดือดร้อนให้ตัวเองไม่ได้อะมันด้วยสติปัญญา มันด้วยมันด้วยความถี่ที่สูงขึ้น นี่แหละคือกฎของจักรวาล บางทียิ่งยิ่งสูงขึ้นสูงขึ้นน่ะ คุณจะสังเกตตัวเอง การอัปเกรดของคุณน่ะสูงขึ้นสูงขึ้นในมิติที่สูงขึ้นเนี่ย คุณจักรวาลจะส่งสัญญาณบางอย่าง เอาเป็นเอาเป็นเอ่อ ถ้าคุณมีความถี่ที่สูงขึ้นเนี่ย คนที่เขา มีความถี่ต่ำๆแล้วเขา toxic อะที่ไม่ใช่ครอบครัวของคุณนะ ที่ไม่ใช่ครอบครัวของคุณเนี่ยจะถูกตัดออกไปไปง่ายง่ายมากๆเลยจากที่ทนกันมาสิบปียี่สิบปีหรืออะไรอย่างเงี้ย ก็จะตัดกันได้ง่ายๆโดยที่คุณไม่ได้ฟูมฟาย นั่นเป็นการตัดความถี่ที่ไม่ไม่โกงกันไม่คิดกันออกไปนี่คือสัญญาณนะ คุณจะรู้หรือเปล่านี่คือสัญญาณที่จักรวาลบอก และถ้าบางคน บางคนเท่านั้นนะคะอันนี้บางคนถ้าจักรวาลถ้าความถี่ของคุณสูงขึ้นเนี่ย ช่วงที่จะได้อัปเกรดอะ ความถี่ของตัวเองแม่หมอจะพูดเรื่องพลังงานนะคะ การที่เราจะได้อัปเกรดเนี่ยมันจะมีอะไรที่ยังไม่ชัดเจนนะแต่มันจะเข้ามาในหัวของเราสมมุติว่า คนที่ ทานเนื้อสัตว์มาตลอดอย่างเงี้ย ไม่ได้ถือ ไม่ได้ถือเกี่ยวกับการทานเนื้อสัตว์อะไรเลยอย่างเงี้ยนะ ไม่ได้ถือตรงนั้นเลยแต่จักรวาลจะส่งสัญญาณมาว่าเอ๊ะทำไมคุณเป็นโรคกระเพาะ ทำไมคุณเป็นโรคกระเพาะอยู่ตลอดไม่หาย ไม่ดีขึ้น แต่บางครั้งบางวันถ้าคุณไม่ทานเนื้อสัตว์ไม่ทานอาหารที่มันปรุงแต่งปรุงรสการตัดต่ออะไรต้องมีอะไรเนี่ยเฮ้ยคุณรู้สึกคุณโล่งท้อง คุณทานผักคุณทานสลัดคุณทานเฮ้ยคุณรู้สึกดี เออสิวไม่ขึ้นนะอะไรเนี้ยไม่ไม่มีปัญหานั่นเป็นสัญญาณ ที่เตือนและในจิตใต้สำนึกของคุณก็มีความรู้สึกว่าอืมฉันอยากปลูกผัก ฉันอยากทานผักจังเลยฉันอยากทำกับข้าวทานเองฉันอยากปลูกผักไปทานอะไรเงี้ยมันจะกระตุ้นเตือนคุณมาถึงแม้จะเป็นปีแต่คุณยังไม่ได้ลงมือทำนะ แต่จากนี่แหละคือสัญญาณที่จักรวาลส่งมา เป็นความถี่ที่คุณกำลังจะอัพเข้าไปแล้วไป คุณกำลังเคลื่อนเข้าไปอยู่ความถี่ตรงเนี้ยแล้วกลุ่มคนที่เขามีความถี่ตรงเนี้ยหรือกลุ่มพลังงานนะไม่ไม่เฉพาะคนนะกลุ่มพลังงานที่มีความถี่ตรงเนี้ยเขาเขาเป็นกันเขาใช้ชีวิตกันดังนั้นคุณกำลังเคลื่อนไปปุ๊บเนี่ยคุณก็ดันไปแบบทั้งๆที่คุณไม่รู้หรอกพลังงานตรงนี้เขาใช้ชีวิตกันแบบไหนอะ แต่ความคิดความอ่านการกระทำหรือสิ่งต่างๆอะมันมันเป็นไปโดยปริยายมันเป็นไปโดยอัตโนมัติ คุณรู้สึกคุณไม่อยากทานเนื้อสัตว์โดยอัตโนมัติ นั่นแหละคือสัญญาณ ที่จักรวาลจะส่งมาให้กับคุณว่ามันไม่มีความบังเอิญไง มันไม่มีความบังเอิญนะคะแล้วก็ก็อย่างที่บอกไปว่า ทุกอย่างอะที่มันผ่านเข้ามาไม่มีความบังเอิญดังนั้นสิ่งที่คุณเผชิญอยู่ จะต้องเข้าใจให้ได้มากที่สุดจะต้องทำความเข้าใจและปรับ กับสถานการณ์ใหม่ๆให้ได้อยู่ตลอดเวลาปรับด้วยความเข้าใจ ปรับด้วยความ เห็นอกเห็นใจทั้งตัวเราเองแล้วก็ สังคมหรือคนอื่นๆไม่ต้องไปกังวลไม่ต้องไปทุกข์ไปเครียดมันจะมีความกังวลความเครียดอยู่บ้าง มันเหมือนช่วง เขาเรียกว่าถ้าถ้าคุณได้มีการเปลี่ยนแปลงอะไรเกิดขึ้นมันเหมือนช่วงของการเอ่อเจอแรงเสียดทานอะเจอแรงเสียดทานก็ก็มีบ้างแต่เดี๋ยวมันก็จะหายไป ไม่เกินวันสองวันอะไรอย่างเงี้ยมันก็จะหายไปมันจะไม่เป็นโดยตลอดถ้าเป็นโดยตลอดต้องไปหาหมอแสดงว่าไม่ใช่แสดงว่าไม่ใช่การอัปเกรด การอัปเกรดจะเกิดขึ้นระยะสั้นๆเท่านั้นอะแค่ช่วง แค่ช่วงการเปลี่ยนเปลี่ยนถ่ายพลังงานเปลี่ยนถ่ายความถี่ใหม่ๆการรับความถี่เหมือนการเสียดทานมันก็ช่วงแป๊บเดียว ถ้าเป็นเกินอาทิตย์หรือในลักษณะแบบว่าเออรู้สึกว่าปวดหัวตึงเครียดรู้สึกเครียดรู้สึกแบบหงุดหงิดถ้ามันนานเกินไปอ่ะแสดงว่าต้องหันกลับมาแล้วนะไม่ใช่แล้วมันจะไม่ใช่อะไรละมันจะต้องหันกลับมา สูดลมหายใจเข้าออกตั้งสติละหลุดสติหลุดแล้วอะไรอย่างเงี้ยก็ก็ต้องดูสัญญาณให้ดีๆและหลังจากนี้จักรวาลจะบอกกับคุณว่าคุณจะได้ทำภารกิจได้มากขึ้นได้เยอะขึ้นงานของคุณจะมากขึ้นงานของคุณจะเยอะขึ้นสิ่งที่คุณจะต้องทำหลากหลายมากยิ่งขึ้นคุณจะแต่คุณจะทำได้คุณจะประสบความสำเร็จทั้งในด้านการงานการเงิน จะตอบโจทย์ งานมีเงินมา อยู่ตลอดเวลา คือสัญญาณที่จักรวาลอยากจะบอกกับคุณ สัญญาณเตือนที่บอกไปนะ ถ้าว่ามันใช่อย่างที่แม่หมอไปบอกไปถึงแรกอ่ะ ก็คือก็ถูกต้องนะ แล้วก็ถ้าความเครียดมันนานเกินไป แสดงว่ามันไม่ใช่สัญญาณจากจักรวาล มันไม่ใช่การอัปเกรดนะ มันเป็นความเครียดที่เราจะต้องหันกลับมาตั้งสติตั้งสมาธิใหม่นะคะ มัน มัน มันมีอะไรหลายๆอย่างที่ ที่คุณจะต้องให้รายละเอียดตรงนี้เกี่ยวกับสัญญาณจากจักรวาล แต่ถ้าคุณได้ผ่านความเข้าใจผ่านการเรียนรู้มาแล้ว แม่หมอว่าคุณจะเข้าใจว่า ทุกอย่างการเปลี่ยนแปลงทุกอย่างมันเกิดขึ้นไว แล้วมันเกิดขึ้นด้วยความไม่หนักใจ ถ้าเกิดขึ้นด้วยความไม่หนักใจ แสดงมันเป็นเส้นทาง จักรวาลกำลังส่งสัญญาณที่ดีมาให้กับคุณ สัญญาณเตือนที่จักรวาลอยากจะบอกก็ขอแค่ให้คุณหันออกจาก เอ่อ เรื่อง toxic อดีตอะ หรืออย่าไปไขว่คว้าอนาคตมาก อยู่กับปัจจุบัน ไม่ต้องไปวิตกกังวล ไม่ต้องไปเครียด ในสิ่งที่ท่านจะเตือนนะ แล้วทุกอย่างมันจะโอเค ทุกอย่างมันจะสมบูรณ์แบบ Healing การรักษาบาดแผล Healing ถึงสองใบเลยแม่หมออยากได้อีกสักใบหนึ่งคุณมีสภาวะความเป็นผู้นำสูงมากๆ ในตอนนี้การก้าวข้ามความถี่ใหม่ๆ สิ่งที่จักรวาลอยากที่จะส่งสัญญาณเนี่ยนะ เตือนไปแล้ว บอกคุณไปแล้ว ว่ามันจะเกิดอะไรขึ้น มันมีอะไรบ้าง เล็กน้อย ในสิ่งที่แม่หมอเห็นพลังงานของคุณก็ไม่ค่อยน่าเป็นห่วงเท่าไหร่ นอกจากคุณจะต้องทิ้งจากทิ้งอดีตที่มันผ่านมา แล้วก็ไม่ไปไขว่คว้าอนาคต หมายถึงว่าไม่ต้องไปแบบเมื่อไหร่เมื่อไหร่นะคือคือการมองอนาคต คำว่าเมื่อไหร่จะมา เมื่อไหร่จะเป็น เมื่อไหร่จะมี เมื่อไหร่อะไรอย่างเงี้ย นั่นคือการที่เราไปจับอนาคตไว้ ให้สังเกตตัวเองง่ายๆนะ ว่าถ้าเราสงสัยว่าเมื่อไหร่เมื่อไหร่นะ แสดงว่าเราไปคว้าอนาคตไว้ ดังนั้นอยู่กับปัจจุบัน การอยู่กับปัจจุบันคือการปล่อยวาง การปล่อยวาง ในตอนนี้คือปัจจุบันสำคัญที่สุดของคุณคือการเยียวยาหัวใจตัวเอง การดูแลสุขภาพตัวเองการหันกลับมาฮีลหัวใจ การหันกลับมาเยียวยารักษาความรู้สึกทั้งภายในแล้วก็ทั้งภายนอกด้วย เป็นอยู่ในช่วงของการเอ่อสมานแผลนะ อยู่ในช่วงของการสมานแผล แล้วก็สิ่งที่จะต้องทำต่อไปเลยก็คือว่าเราจะต้องดูว่าสิ่งไหนที่มันไม่ดีเราจะไม่ทำ เพราะอะไร เพราะว่าสิ่งที่ไม่ดีถ้าเราทำไปแล้วอ่ะ มันไม่ใช่แค่คนอื่นที่ได้รับผลกระทบ แต่มันตัวเราเนี่ยเป็นเรื่องสำคัญมากๆถ้าตัวเราไปทำในสิ่งไม่ดีด้วยอารมณ์เมื่อไหร่ feedback ที่มันกลับมามันเหมือนแรงดึงดูดอะ หนีไม่พ้นน่ะ ไม่ว่าอะไรจะด้วยตั้งใจหรือไม่ตั้งใจ คุณจะได้รับสิ่งนั้นเสมอๆแต่คนที่รับแล้วไม่ฟูมฟายก็จะเป็นฝ่ายที่แบบหนักแน่นและมั่นคงสักหน่อยเหมือนเหมือนกับคนที่ เจอชะตากรรมชีวิตนะเจอชะตากรรมใดๆก็ตามที่มันไม่โอเคอ่ะเขายอมรับโชคชะตาว่าเขาเคยทำเขาเคยปฏิบัติแบบนี้กับคนอื่นเขาเคยเจอสถานการณ์แบบนี้กับคนอื่นเขาเคยทำเรื่องราวพวกนี้กับคนอื่นเขาถึงได้มีความเสียใจตรงนี้เขายอมรับและเขาแก้ไข นี่คือคนที่หนักแน่นและมั่นคงอย่างคุณเนี่ย คุณจะยอมรับ คุณจะยอมรับแล้วก็มันเหมือน เข้าใจอ่ะ เข้าใจเข้าใจในที่นี้ก็คือ คุณไม่ได้ตีอกชกตัวว่าฉันไม่น่าทำแบบนั้นเลยอะไรอย่างเงี้ย แต่คุณจะรู้ว่าโอ้โห เราทำเราพลาดไปซะแล้วโอเค ขอหลังจากนี้เราจะไม่ทำอีก แล้วเราก็ขอส่งพลังงานดีๆกลับไปแล้วสิ่งที่ถ้ามันเป็นสิ่งที่เราจะต้องได้รับกลับคืนมาเราก็ยอมจำนน เราก็เข้าใจเราก็เข้าใจความรู้สึกมันเหมือนเป็นการ surrender เป็นการแบบยอมจำนนต่อทุกอย่างที่มันเกิดขึ้นในชีวิต สิ่งที่คุณจะต้องทำเลยคือการยอมจำนนนะเพื่อเป็นการ healing ตัวเองไม่ว่าอะไรมันจะเกิดขึ้นต้องยอมจำนนสถานการณ์ทุกอย่างเพื่อเป็นการเยียวยา เพื่อเป็นการเยียวยาแล้วก็ไว้วางใจ สิ่งสำคัญนะปล่อยวางไม่ต้องไปไขว่คว้าอนาคตอย่างที่บอกไปว่าเมื่อไหร่เมื่อไหร่เราปล่อยวางแล้วก็ไว้วางใจว่าทุกอย่างมันจะดีถ้า พื้นฐานในปัจจุบันของเราดีเราสร้างเหตุที่ดีไว้แล้วผลที่ดีมันจะต้องตามมาแน่นอนต้องยึดหลักนี้ไว้ ปัจจุบันที่เราสร้างเราสร้างเหตุใดไว้ อนาคต หรือวันพรุ่งนี้หรืออนาคตข้างหน้าเราก็ต้องได้รับ ในเหตุที่เราสร้างไว้เสมอแหละ มันเป็นกฎของจักรวาลแล้วมันเป็นกฎแห่งกรรมตามหลักพุทธมันผสานกันมันเรื่องเดียวกัน มันเนื้อเดียวกันมันองค์เดียวกันนะทั้งหมด ทั้งจักรทั้งพุทธทั้งจักรวาลอะไรแบบเนี้ย ก็ให้คุณเข้าใจตรงนั้นดังนั้นสิ่งที่ฉันอยากจะบอกก็คือว่า ต้องสร้างเหตุและปัจจัยที่ดีนะทุกอย่างมันจะดีมันจะโอเคมันจะกลับมา คุณมีสภาวะความเป็นผู้นำค่อนข้างสูงมากๆและในอนาคตข้างหน้าเนี่ยคุณอาจจะได้เป็นผู้นำนำคนนำครอบครัวนำองค์กร นำให้พวกเขา ไปสู่จุดที่ดีที่สุดได้ คุณเป็น leadership คุณเป็นแบบ สภาวะความมั่นคงของหลายๆคนในอนาคต คุณอาจจะทำให้ชีวิตพวกเขาได้ได้หลุดพ้นจากวงโคจรความทุกข์ คุณอาจจะทำให้หลายๆคนได้มีความสุขมากขึ้นในชีวิตด้วยหนทางด้วย ด้วย การนำทางของคุณ ในตอนนี้สัญญาณที่อยากจะบอกก็คือ ไม่ต้องเครียดไม่ต้องทุกข์ไม่ต้องกังวลใดๆทั้งสิ้น เอ่อถ้ามันเกิดขึ้นอะไรก็แล้วแต่ในชีวิตถือว่ามันเป็นจุดที่คุณจะต้องยอมรับและยอมจำนนแล้วก็เดินหน้าต่อ move ตัวเองพัฒนาตัวเองต่อไปเรื่อยๆเพื่อจุดประสงค์ที่ชัดเจนที่สุดในชีวิตของคุณนี่คือสัญญาณที่จักรวาลอยากที่จะบอกกับคุณนะคะก็วันนี้หวังว่าคุณจะชอบคลิปนี้นะคะขอบคุณมากค่ะ